สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภังภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภังภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหม จะมหาเทวาสัพเพยะขา ปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภังภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ